มาสิตัดกล้วยมาเบิ่งเครือกล้วยก่อน พู้นอยู่ข้างในพู้นจ้า พอตัดบ่ พอตัดบ่น้อเบิ่งกันเด้อจ้า จักหน่อยยังตัดเนาะยังบ่ทันได้พอตัดปานใดจ้า ก็หน่วยบ่ค่อยใหญ่แต่ว่าก็ ทรงสิแก่แหน่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เครือหนึ่ง มีสองเครือ กำลังออกดอกก็มีจ้าพุ่นน่ะ ผู้ตัดเอาปีมันก็ตัดหน่วยมันไปนำ กล้วยปีนี้หวีบ่ค่อยหลาย แต่ว่าก็พอได้กินอยู่จ้า ในยังมีสองหวีนึงจ้าพี่น้องเพิ่นเห็นบ่ มีสองหวี เป็นนำปีเด้อค่ะปีกายนี่งามงามเลย หวีนี้ก็มีสี่ห้ามีสี่ห้าหวีอยู่จ้าพี่น้อง มีสี่ห้าหวี <laughs> บรรยากาศพาเบิ่งกล้วย สวนกล้วย แต่ว่าชะอมนี่บ่เป็นยอดเด้อจ้าเพราะว่า จั่งสิบ้งกินเพิ่นนี่ค่ะพี่น้องแมงลงเนาะแมงไม้ลง แมงไม้ลงชะอม ชะอมสิเป็นแมงไม้ลงค่ะพี่น้อง บ่ทันได้ปลงยอดอยู่ ปลงขึ้นมาก็บ้งกินเพิ่น เนี่ยปลงขึ้นมาบ้งก็กินเพิ่นจ้ะพี่น้อง พาชมรอบๆ สวนกล้วยบรรยากาศกล้วย ปีนี้ก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะเนาะฝนมันก็สิมาจ้ะ ฟังเสียงจุดของไฟอยู่พุ่นฝนมันก็สิมา เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาตัดอันนี้ออกให้เพิ่นสิมาตัดแต่งออกให้เพิ่นจ้ะ นี่เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาตัดตรงนี้ออกให้เพิ่นเนาะ อู้บั้งไฟบั้งไฟ เห็นบั้งไฟบ่คะพี่น้องพุ่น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  พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่นช่างฟ้าบ่เห็นดอกเนาะมันคางากล้วย พุ่น เห็นบ่จ้าเห็นบ่ มาใกล้ๆกันเพิ่นเอาบุญจ้าโอ้เห็นบ่ บ้านใกล้ๆกันเพิ่นเอาบุญ มึงมึงไฟไปนำ บรรยากาศนกกาก็บินแซวอยู่จ้าบรรยากาศอยู่สวนดีดี อุ้ยขึ้นดีคักเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ขึ้นดีคักขึ้นดีคัก เพิ่นเอาบุญบั้งไฟจ้าพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ นกกาฮ้องสดๆขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมสู้ๆ